คุณผู้ชมครับคดีจัดซื้อรถและเรือดับเพลิงของกรุงเทพมหานครวันนี้สำนักงานอัยการสูงสุดออกมาแถลงนะครับว่าไม่ใช่เรื่องเสียหน้าที่ครั้งหนึ่งอัยการสูงสุดไม่เห็นตรงกับปปช.ในการสั่งฟ้องคดีนี้นะครับก็ทำให้ปปช.ต้องยื่นฟ้องต่อศาลเองขณะเดียวกันก็เห็นว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.สามารถยึดทรัพย์นายประชามาลีนนท์ได้ถ้าหากว่าลองย้อนดูที่มาที่ไปของคดีนี้อีกครั้งนะครับว่าศาลใช้เหตุผลอะไรตัดสินจำคุกนายประชา 12 ปีและอดีตผู้อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของกรุงเทพมหานครเป็นเวลา 10 ปีโดยไม่รอลงอาญาครับ
องค์คณะผู้พิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอ่านคำพิพากษาคดีจัดซื้อรถและเรือดับเพลิงของกรุงเทพมหานครมูลค่ากว่า 6,600 ล้านบาทนานกว่า 3 ชั่วโมงมีจำเลยรวม 6 คนแต่นายประชามาลีนนท์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและพลตำรวจตรีอธิลักษณ์ตันชูเกียรติอดีตผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครไม่ได้มาฟังคำพิพากษาศาลจึงอ่านคำพิพากษาลับหลังสั่งจำคุกนายประชามาลีนนท์เป็นเวลา 12 ปีฐานกระทำความผิดพระราชบัญญัติว่าด้วยการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐปี 2542 มาตรา 13 ประกอบมาตรา 12 และผิดต่อประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 สั่งจำคุกพลตำรวจตรีอธิลักษณ์ 10 ปีกระทำความผิดมาตรา 12 และผิดต่อประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 โดยไม่รอลงอาญา คำวินิจฉัยระบุว่านายประชาเกี่ยวข้องโครงการนี้ตั้งแต่แรกสมคบคิดให้พลตำรวจตรีอธิลักษณ์เป็นผู้เขียนโครงการเพื่ออนุมัติโดยให้ใช้วิธี G2G หรือการแลกเปลี่ยนสินค้าต่างตอบแทนกับประเทศออสเตรียเป็นไก่สดแต่จากการไต่สวนศาลพบว่าการทำ G2G ไม่มีจริงเป็นเพียงข้ออ้างเพื่อเอื้อให้บริษัทสไนเออร์ได้เป็นคู่สัญญากับกรุงเทพมหานครและโครงการจัดซื้อรถดับเพลิงนี้ไม่ได้เกิดจากความจำเป็นของกรุงเทพมหานคร และพลตำรวจตรีอธิลักษณ์จำเลยที่ 4 มีพฤติกรรมเร่งรีบเสนอโครงการ
ใกล้ถึงวันที่นายสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในขณะนั้น จะครบวาระในการดำรงตำแหน่งในวันที่ 22 กรกฎาคม 2547 การกระทำของจำเลยที่ 4 ที่ลุกลี้ลุกลนลงวันที่ย้อนหลังในเอกสารเช่นว่านี้ จึงมีเหตุให้เชื่อได้ว่าจำเลยที่ 4 เร่งรีบดำเนินการเพื่อให้สามารถเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติได้ทันก่อนสิ้นปีงบประมาณ และดำเนินการจัดซื้อได้ก่อนที่นายสมัครจะหมดวาระการดำรงตำแหน่งลง
อีกประเด็นสำคัญที่วินิจฉัยคือโครงการจัดซื้อรถและเรือดับเพลิงของกทม.มีราคาแพงเกินจริงอ้างอิงเอกสารราคาและระเบียบการจัดซื้อของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.กระทรวงมหาดไทยเปรียบเทียบกับการจัดซื้อของกทม.ในสเปคใกล้กันเช่นรถดับเพลิงเคมีปภ.ซื้อคันละ 15 ล้านบาทรวมภาษีแต่กรุงเทพมหานครซื้อคันละ 72 ล้านบาทไม่รวมภาษีเมื่อจัดซื้อรวม 7 คันจึงมีราคาแพงกว่า 396 ล้านบาท การจ้างผลิตเรือดับเพลิงปภ.ตกลำละ 14 ล้านบาทรวมภาษีแต่ของกทม.ตกลำละ 25 ล้านบาทไม่รวมภาษีรวมจ้างผลิต 30 ลำเป็นเงิน 334 ล้านบาท การซื้อรถยี่ห้อมิตซูบิชิทางปภ.ตกคันละ 4 ล้านบาทแต่โครงการของกทม.ตกคันละ 20 ล้านบาทและเมื่อรวมการจัดซื้อ 72 คันพบว่ากทม.จัดซื้อราคาแพงกว่า 1,093 ล้านบาท รถไฟฟ้าส่องสว่างปภ.ซื้อคันละ 5 ล้านบาทแต่กรุงเทพมหานครจัดซื้อคันละ 23 ล้านบาท นี่เป็นบางตัวอย่างเท่านั้นแต่ภาพรวมทั้งโครงการที่กทม.จัดซื้อมีมูลค่ากว่า 6,600 ล้านบาทพบว่าแพงกว่าราคาต้นทุนปกติสูงถึง 48.77% จึงวินิจฉัยว่าการจัดซื้อไม่เหมาะสมทำให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ อีก 3 คนที่ตกเป็นจำเลยศาลพิพากษายกฟ้องได้แก่นายโภคินพลกุลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายวัฒนาเมืองสุขอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนื่องจากไม่ปรากฏพยานหลักฐานชัดเจนว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง ส่วนนายอภิรักษ์โกษโยธินอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครศาลยกฟ้องเพราะเห็นว่าแม้มีการเปิดซองราคาการจัดซื้อหรือ LC เกิดความเสียหายเอื้อประโยชน์แก่บริษัทเอกชนจริงแต่ไม่ได้มีเจตนาทุจริตและนายอภิรักษ์มีความพยายามโดยการทำหนังสือขอให้กระทรวงมหาดไทยทบทวนการจัดซื้อแล้วจึงมีเจตนาที่รักษาผลประโยชน์ให้กับกรุงเทพมหานคร ส่วนนายสมัครสุนทรเวชอดีตผู้ว่ากทม.ศาลสั่งจำหน่ายคดีเพราะเสียชีวิตระหว่างการไต่สวน หลังทราบคำพิพากษาทั้งนายอภิรักษ์และนายโภคินต่างขอบคุณศาลที่ให้ความเป็นธรรม
ผมเองมีความเชื่อมั่นแล้วก็ได้ต่อสู้พร้อมกับทีมทนายนะครับตลอดระยะเวลา ที่ผ่านมา ก็ ต้องขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ยังเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมที่จะเป็นหลักที่สำคัญของประเทศไทย
เพราะผมเองก็ต่อสู้มาตลอดว่า ผมนั้นทำไปโดยสุจริตและก็บริสุทธิ์ทุกอย่าง ก็ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็เห็นว่าถ้า สังคมนั้นอยู่ได้ด้วยการที่มีความยุติธรรมอย่างเช่นที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยคิดว่าทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดี ก็ขอให้ทุกฝ่ายยึดในหลักนิติธรรมในความถูกต้อง
หลังคำพิพากษาศาลสั่งออกหมายจับนายประชามาลีนนท์เพื่อให้นำตัวมาดำเนินคดีส่วนพลตำรวจตรีอธิลักษณ์สั่งให้ออกหมายจับเพื่อให้มาฟังคำพิพากษาในวันที่ 16 กันยายนนี้เวลา 9 นาฬิกาภัทราพร ตันงาม ไทย PBS รายงาน
อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญจนกลายเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับสำหรับคดีทุจริตที่เกี่ยวกับนักการเมืองแต่ว่าไม่มาฟังคำพิพากษาในวันสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองทั้งในระดับชาติหรือว่าระดับท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะถ้าหากเป็นคำพิพากษาในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ถือว่าเป็นศาลเดียวจบสำหรับนักการเมืองล่าสุดที่เกิดกรณีของนายประชามาลีนนท์ถูกตัดสินจำคุก 12 ปี ก็ไม่มาฟังคำพิพากษานะครับถ้าหากว่าย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นลักษณะนี้ก็อาจจะทำให้เห็นความผิดปกติบางอย่างในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยนะครับอย่างเช่นคดีของนายรักเกียรติสุขธนะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในคดีจัดซื้อยาเวชภัณฑ์มีการรับสินบนจากบริษัทจำนวน 5 ล้านบาทนะครับศาลพิพากษาวันที่ 28 ตุลาคมในปี 2546 ให้จำคุกนายรักเกียรติ 15 ปี แต่ว่าในวันอ่านคำพิพากษานายรักเกียรติก็ไม่มาฟังคำพิพากษานะครับมีการหลบหนีอยู่ประมาณ 1 ปีก็มีผู้ไปพบเห็นมาออกกำลังกายย่านปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับขณะนี้ได้พักโทษอุปสมบทอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีครับอีกคดีหนึ่งคดีทุจริตซื้อที่ดินเขาไม้แก้วและคดีจ้างวานฆ่ากำนันยูนของนายสมชายคุณปลื้มหรือว่ากำนันเปาะศาลพิพากษาวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปี 2549 นะครับตัดสินจำคุก 28 ปีรวมทั้ง 2 คดีแต่ว่าก็หลบหนีไปก่อนมีหลายกระแสนะครับว่าอาจจะหลบหนีไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆนี้เองนะครับหรือว่าอีกกระแสหนึ่งก็บอกว่าอาจจะไปอยู่ที่จังหวัดชลบุรีเขตอิทธิพลของตัวเองนั่นแหละครับก็เป็นข่าวฮือฮาเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเมื่อตำรวจจับกุมตัวได้ระหว่างที่มาพบแพทย์อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับมาดูคดีของนายวัฒนาอัศวเหมครับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมี 2 คดีครับคือคดีทุจริตโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านและคดีซื้อที่ดินคลองด่านนะครับศาลพิพากษาเมื่อวันที่ 18 สิงหาคมในปี 2551 ถูกตัดสินจำคุก 10 ปีนะครับแต่ว่านายวัฒนาก็ไม่มาฟังคำพิพากษาทั้งที่ก่อนหน้านี้ปรากฏตัวครั้งสุดท้ายในงานแต่งงานของลูกชายพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินอดีตประธานคมช.นะครับไม่ถึง 2 เดือนก่อนหน้านั้นเองครับแล้วก็เป็นที่ฮือฮาล่าสุดเมื่อนายชนสวัสดิ์อัศวเหมและเจนนี่อัศวเหมมีการถ่ายภาพคู่กันนะครับเชื่อกันว่าน่าจะเป็นภาพที่มาเก๊าครับ มาดูคดีของอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรในคดีซื้อที่ดินรัชดานะครับถูกจำคุก 2 ปีเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมปี 2551 นะครับ ก่อนหน้านั้นอดีตนายกกลับมาประเทศไทยแล้วแต่ว่าเมื่อไปเยือนกรุงปักกิ่งช่วงที่มีโอลิมปิกฤดูร้อนในปี 2008 ก็ไม่กลับมาอีกเลยศาลก็ต้องอ่านคำพิพากษาลับหลังเช่นเดียวกับคนอื่นๆนะครับและกรณีล่าสุดกรณีของนายประชามาลีนนท์ในคดีจัดซื้อรถและเรือดับเพลิงของกรุงเทพมหานครที่ถูกตัดสินจำคุก 12 ปี เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็ไม่มาฟังคำพิพากษาเช่นกัน มองเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตก็คงจะเป็นคำถามใหญ่ถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมของไทยนะครับว่าจริงๆแล้วนี่เป็นเหตุบังเอิญหรือว่ามีข้อบกพร่องตรงไหนที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขต่อไปโดยเฉพาะคดีทุจริตที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองครับ